ขนมชั้นอัญชัน สีฟ้าขาว เสิร์ฟมาในลายดอกไม้ เหมาะสำหรับเทศกาลวันแม่สุดๆ เนื้อขนมนุ่ม หอม หวานกำลังดี สายขนมไทยห้ามพลาด ขั้นตอนแรก เทน้ำกะทิ เกลือป่น น้ำตาลทรายใส่ลงในหม้อ ตั้งไฟกลาง เคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย แล้วปิดไฟยกลงจากเตา ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดจนแตกมันนะ จากนั้นนำแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เทใส่ชาม ทยอยเทน้ำกะทิเชื่อมผสมกับแป้ง คนผสมให้เข้ากันจนละลายดี เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว ให้แบ่งแป้งกะทิขนมชั้นออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกใส่กลิ่นมะลิลงไป คนผสมให้เข้ากัน แบ่งแป้งส่วนที่2 นำน้ำอัญชันที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ความเข้มตามใจชอบได้เลย แล้วคนให้เข้ากันดี เตรียมซึ้งนึ่งให้พร้อม ตั้งไฟแรง รอจนน้ำเดือด แล้วใส่ใบเตยเพิ่มความหอม จากนั้นนำพิมพ์ซิลิโคนขนมลงไปนึ่งให้ร้อนประมาณ 5 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์ แล้วนำตัวแป้งสีใดสีหนึ่งมาหยอดก่อนเป็นชั้นแรก นึ่งทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที ให้ขนมสุก จากนั้นหยอดแป้งอีกสีสลับลงไป ทำสลับกับสีชั้นแรกไปเรื่อยๆ เพื่อความสวยงาม แล้วนึ่งต่อประมาณ 3 นาที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเต็มพิมพ์ซิลิโคน แล้วนึ่งต่อจนขนมสุกทั่วทั้งชิ้น แล้วยกลงพักทิ้งไว้ให้เย็น เมื่อขนมเย็นได้ที่แล้ว ให้ใส่ถุงมือแกะขนมออกจากพิมพ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมเป็นรอยนิ้วมือและดูไม่น่าทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วกับขนมชั้นอัญชัน สีสันสดใสสู้เทศกาลวันแม่มาก ตัวขนมมีความเหนียวนุ่มอย่างลงตัว สูตรนี้ทานได้เรื่อยๆ แบบไม่หวานแสบคอ เอาใจคุณแม่แบบสุดๆ